สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องเจซี เอาพุ่นลงนาเนาะ ถอยรถ
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับเจสีในตอนเช้าๆกับรถประจำตำแหน่งค่ะเดี๋ยวจะมาเอาฝุ่นลงนะพี่น้องค่ะ เดือนสามเอาไม้สามค่ำแล้วค่ะ เอาลงกับเอาลงลายดอกพี่น้องเอาลงพอเป็นพิธีค่ะ วันเอานะคะ เดือนสามออกไม่สามคำ แม่ลีมายามผู้บ่าวบ้านผู้ไทย มาปลูกพริกหน้าแรง ยามแรง จ้ะ ประตูเล่าก็ท่านได้เปิดซ้ำค่ะ เปิดจักหน่อยนะคะสวยๆแล้วก็ปิด เอาไปเปิดวันแม่ที่บ้านเพิ่น ก็ให้ปานี่ไปเอามาเปิด ประตูเล่าเลยเด้อ โอ้ เอาลูกไปแค่หากระสอบเนี่ยพี่น้องเอ้ยไปแล้วลงหลายดอก เอาลงแค่ห้ากระสอบพอนะคะ เพราะว่าเอาลงใส่พอเป็น พีพี ตามที่ซื่อๆค่ะ ทอดเวลาเดือนเดือนหาจะเอาลง เดือนว่าหลัง หญ้าบังเอิญ โอ๊ย มัน เอาจะสวยหน่อยนะคะ ชมพูหวานแวว มันจะเข้ากันจริงๆนะคะ เข้ากับขี้วัวจริงๆเลย เอาลงใส่ยับเจ้าพี่น้องเลย สีคนงาม ผู้บ่าวบ้านใหญ่ค่ะ จะเอาลง หา หาบอกว่า เอาแค่หาก็พอ โอ้ย โอ้ยเปิดประตูเล่าเก่าก็พี่น้อง ประตูเราเข้ากันนะคะ มาค่ะมา เราจะขึ้นยังไงอ่ะ เอาจะเต็มเหล้าปะคะ ไว้ ที่ล็อกนกนะคะ อย่าบอกนะว่าเปิดออกมาแล้วไม่มีข้าวสักเม็ด นกกินหมดแล้ว แต่หนูเน่า เปิดกับว่าเปิดไปเปิดออกเลย เปิดแค่นี้ล่ะ อือหือ หนูเน่าตายค่ะอันนั้นเต็มอยู่พี่น้องเลย สวยไหมคะ ไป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  พูดลงนะ พี่เด้อ อย่ามัว ฟ้า แน่ อ่ะ ไม่ได้แบกเขาบอกคะ โอ้ เราไม่ดับนะคะเราขี้เกียจสตาร์ทใหม่นะคะ ถึงว่าเครื่องมันจะติดสตาร์ทติดง่ายแต่เราก็ขี้เกียจค่ะ แบกเอาค่ะ ข้าเอาอันนี้ลงกระสอบเนี่ย มันอะไร มาพี่มาน้องสิพาอ้ามาแบกที
ไป
มามามาเอา เอาออกเลยไหมนะเอาออกเลยไหมป้า
ออกแล้ว
ฮะ
ถอดแล้ว
ไม่ใช่วัดกูแล้ว
<laughs>
ยาย มา เขาข้าวเขางาม นะคะ ใส่กับคือกรอกไว้หลดค่ะ เอาพอเป็นพิธีนะคะ จักหากระสอบก็พอ เพราะว่าจะไปเฮ็ดตะกร้านะพี่น้อง นั่งหน่อยไว้ก่อน มันมาออกแห้งแต่เช้าแต่พี่นางเอ้ย มดลูกฉันแห้งพอดีอยู่ ไปแล้ว เข้าสู่ เข้า ไปเลยค่ะ ไปเลย อยากงามก็งามเลย ปีนี้นะอยากงามแล้วก็งาม โอ้ย ไม่ลากับพ่อก่อนค่ะ แบก อืม โอ้ย ตอนนี้คือนักตายเนี่ย มันมันนักหรอกมันเมื่อยแล้วมันนัก โอ้ย อ่ายกน้ำหนักค่ะ ตายมันหูไป ออกมาเปลี่ยนที่ที่นะคะ พอค่ะห้าหกกระสอบ อันนี้พันตัวลงมาหวานกานะพี่น้องเลย เพิ่นเทศตะกร้าของเฮา แต่ว่าให้นี่มันอยาก ลงยากนะ คือว่าไปโรงเรียนไปที่ปลุงแล้วแล้ว
ป่าลูก
เราก็ไปโรงเรียน
ทัน ทันหอดลุง
โอ้ย ไปเบิ่งอันให้หน้ากัน มันเจิญมาแล้วจะเกิด มาหัวดำ มาเถอะมา มาเริ่มแค่หน้าเนี่ย หน้าดี ใหญ่เจี๊ยบ ใหญ่เจี๊ยบ โอ้มีก็บอก การคนตีลังกา เยียบเลยตีลังกา จะเป็นจังไดแล้วพี่น้องเอ้ย หน้าหายใหญ่ภูขาปีนี้ก็ได้ สิได้สมความทีว่าอยากได้หน้าหายใหญ่บอกคะ ไอไอจ้าขยับเข้ามาปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่ น้องน้องจ้าปาดขันแท้นาเจ้าคือใหญ่คักแท้ หน้าทงหน่อยๆยังขาดคนดูแล ไอสิอาสาเป็นคนคอยเทคแคร์ไปนำใส่แน่ไปนำใส่หน้าให้แน่ไปนำใส่แน่ไปนำใส่หน้าให้แน่ สินี้บอกครับผมสิมาปล่อยน้ำให้ ปีนี้ เฮ็ดคือยายเจี๊ยบอีกก่อนนะ ต้องคือกันต้องคือกัน ตายแล้ว ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหว น้อยสิริยางคือยายเถ่า พ่อพ่อค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อนี้จังใดก็ติดตามไปอัน บุญเดือนสามน้ำกันแต่ว่าคืนตอนเช้านี่สิไปอัน ผูกแขนหลานอันเบ้าเอื้อก่อนพี่น้อง เพิ่นเล่าผูกแขนหลานเพิ่น ที่ยังแขนหักบอกเตะตะกร้อและแขนหักยังนี่แหละ ที่บ้านนะครับนี่แหละ แล้วก็สิเลยผมเลยเลาะกิน บุญเดือนสามบ้านเจออบเลยพี่น้อง กับมื้ออื่นอีกมีงานต่อผูกแขนอีกค่ะโอ้ย สละอุก อุกอังทางใจเงินในกระเป๋าค่ะ <laughs> มีแต่ มีแต่ทางออกมีแต่ประตูออกประตูเข้าบ่มี ไปเมื่อหัวดำเมื่อกินข้าวเจ้านั่น ไปโรงเรียน ลงมาน้ำหยังมาบริษัทบริษัทเบียร์เขาเลย ไปกลับค่ะพี่น้องค่ะ คิดว่า คลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้มันนี่เอาฝุ่นลงมา ใส่ให้ตะกร้าค่ะเดี๋ยวสามไว้สามคำตามหีดตามคล้องนะคะพ่อแม่เคยเห็ดเคยพาทำมา เขาก็จะได้งามๆค่ะเพราะว่าเป็นมือดีมือสันวันดีมือสีวันดันนะคะ แต่อีสีก็อยากถึงดันด้วยกันนะคะไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะที่ตามคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ ไปลงเร็วหัวดำลงเร็วๆเออกลับค่ะ ม่วนอยู่นะ ม่วนอยู่นะเหรอ